อ่ะสวัสดีครับช่างวิชัยนะครับ จะตัวนี้เป็นบอร์ดเครื่องซักผ้า LG นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่า ก็อาการสองบอร์ดเนี่ยก็มาโดยการอาการเปิดเครื่องไม่ติดทั้งคู่นะครับ ตัวที่เสียนะครับของตัวบอร์ดรุ่นพวกนี้ก็คือหม้อแปลงครับ หม้อแปลง switching ตัวนี้ต้องผ่าด้านหลังแล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ซ่อมเสร็จทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวทดสอบให้ดูครับ เปิดเครื่อง กดสตาร์ท โอเค กดสตาร์ทได้นะครับ แล้วก็มาตัวที่หนึ่ง ตัวนี้เวลาจะทดสอบนะครับ ต้องเสียบตัวแจ็คด้านบนนะครับหนึ่งแจ็ค แล้วก็แจ็คสีฟ้าหนึ่งแจ็คนะครับ โอเค เปิดเครื่องติดนะครับ กดสตาร์ท กดสตาร์ทได้นะครับ ก็โอเค ตัวนี้ ทำการเคลือบน้ำยาอะไรให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวส่งไปให้ลูกค้าใช้งานครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีปัญหา เครื่องซักผ้าเปิดเครื่องไม่ติด ถ้าอยู่ไกลก็ถอดเมนบอร์ดมาครับ ส่งมา ทักบ้านเขียวมาผมส่งที่อยู่ให้นะครับ ก็ตัวนี้บอร์ด LG ก็จะเป็นรุ่นเก่าสักหน่อย เพราะรุ่นพวกนี้โอกาสที่จะหาซื้อใหม่จะยากสักหน่อย แต่ถ้าสภาพเครื่องยังดีอยู่ ก็ส่งมาครับ สามารถซ่อมได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนบอร์ดใหม่ครับ